ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ส่องพระกับสามิตรวันนี้มีพระรอดมาให้ชมกัน สำหรับพระรอดองค์นี้ก็ต้องบอกว่ามีความพิเศษนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับเราดูกายภาพเราดูเบื้องต้นแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าที่ผิวพระเนี่ยครับมีการเกิดมีการงอกอยู่ภายในเนื้อพระเห็นไหมครับ เห็นสีเข้มสีอ่อนที่เกิดขึ้น มีเรื่องของเนื้อพระที่ต้องบอกว่าสวยงามนะครับ เดี๋ยวลองดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยจะเห็นเลยว่าพระรอดองค์นี้มีความแตกต่างกับพระรอดเนื้อขาวเนื้อดินเผาอื่นๆที่ผมมีสำหรับองค์นี้ก็มีโอกาสนะครับที่เอาพระองค์นี้เนี่ยไปให้อาจารย์ชาญที่มีนบุรีช่วยดู คือคือต้องออกตัวก่อนนะครับว่ามีพระถ้ารู้สึกสงสัยรู้สึกไม่มั่นใจก็มีไปขอความรู้ขอคำแนะนำกับท่านอื่นๆที่เขาดูพระมาก่อนว่าเขามองแบบไหนแล้วเขาใช้หลักการอะไร คือบางคนพอบอกว่าเอาพระไปให้คนอื่นดูบางคนก็มีมุมมองที่แตกต่างไปครับ แต่ว่าผมเองเนี่ยมองว่าเหตุผลในการที่เรานำพระไปออกใบรับรองหรือไปให้คนอื่นดูเนี่ยเหตุผลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยก็อยากรู้ว่าพระแบบนี้เนี่ยเมื่อคนอื่นเขามองเนี่ยเขามีความเห็นเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปติดตามกันครับว่าเมื่อเราขยายดูแล้วเนี่ยภายใต้ผิวพระเนี่ยเราจะเห็นอะไรของพระเนื้อดินแบบนี้ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหพระรอดเนี่ยครับอายุพันกว่าปีเนี่ยมันต้องอื้อหือเห็นรายละเอียดเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นเรื่องของร่องรอยความเหี่ยวย่นที่ต้องชัดเจนมากๆครับวันนี้มีกล้องกำลังขยายสูงเราลองมาดูกันว่าแบบนี้ครับเมื่อเราขยายมากๆเนี่ยเราจะเห็นอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงสำหรับพระรอดที่ผิวลักษณะเป็นเหมือนศิลาแลงองค์นี้ครับพอขยายมาดูเนี่ยครับโอ้โหสวยงามคือใครที่ เคยหยิบก้อนหินก้อนลูกรังมาส่องมาขยายดูแบบที่ผมแนะนำครับ คือยิ่งดูจะยิ่งชอบการหาก้อนหินก้อนลูกรังมาดูธรรมชาติของเขาแล้วมาเปรียบเทียบกับพระที่เรามีที่เราสะสมครับ คือลักษณะแบบนี้หมายความว่ายังไงครับ ลองดูลองพิจารณาไปพร้อมกัน คือพระเนี่ยมีความเหี่ยว มีการเกิด มีการงอก มีการผุกร่อน มีเม็ดกรวด เม็ดทราย เม็ดแร่ที่ผิวพระเนี่ยครับ คือโอ้พิเศษ ผมว่าอลังการนะครับ สำหรับความเหี่ยวย่นลักษณะ การเกิดภายใต้ผิวพระแบบนี้ครับ ทั้งสีเข้มสีอ่อนในเนื้อก็เหมือนกับมีใสๆมีสีเหลืองสีส้มเนี่ยสลับกันไปอยู่ใต้ผิวพระ คือแบบนี้สวยงามจริงๆนะครับ ต้องบอกว่า ไม่ได้เห็นบ่อยๆ ผมเองเนี่ยก็มีพระรอดเนี่ย หลายองค์ แต่สำหรับที่มีสีสันวรรณะมีความเป็นธรรมชาติแบบนี้เนี่ยผมมีแบบนี้องค์เดียว อย่างที่ผมบอกว่าผมเองเนี่ยเคยเอาไปให้อาจารย์ชาญที่มีนบุรีดู คือท่านก็บอกว่าโอ้แบบนี้คือเก่าจริงเก่าแน่นอน คืออันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะผมไป เสียตังค่าใบเซอร์แล้วก็มาอวยพระตัวเอง เพียงแต่ว่ายิ่งผมไปเข้ากล้องกำลังขยายสูงที่ศูนย์ที่มีนบุรีเนี่ยโอ้โหยิ่งดูชัดยิ่งสวยงาม เนี่ยครับเลยอยากมาทำคลิปมานำเสนอให้ดูกัน คือพระองค์นี้ครับพอเราขยายเราเห็นแบบนี้เนี่ย ท่านคิดว่าจะมีอายุกี่ปี การที่เราได้เห็นผิวพระเป็นแบบนี้เนี่ยครับมีความพิเศษแบบนี้เนี่ยน่าจะอายุกี่ปี แล้วสำหรับหลายๆท่านที่มีพระรอดมีพระที่อายุ หลายร้อยปีพระรอดนี่เป็นพันปี เพราะฉะนั้นผิวพระเนี่ยครับ ต้องดีต้องเหี่ยวต้องเห็น การเปลี่ยนแปลงเนี่ยโหเยอะๆทับซ้อนกัน นี่ครับเห็นไหมครับมุมนี้นี่สวยงาม คือผมก็เชื่อมั่นว่าพระรอดเนี่ยต้องมีการสร้าง อีกเรื่อยๆหลายวาระ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราดูได้เห็นได้สังเกตได้คือ ความเป็นธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระที่เราจะสามารถเห็นได้แบบนี้ การผุกร่อนการกระเทาะการล่อนออกไปการเกิด คราบไขทับซ้อนอะไรแบบนี้ต้องเห็นครับต้องเห็นจัดๆแบบนี้ นี่ครับสวยงามมากๆซึ่งบอกว่าถ้าใครที่ไม่เคยดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงอาจจะงงว่าแบบนี้คืออะไร แต่ถ้าใครที่ดูบ่อยๆแล้วก็ไปเอาก้อนหินก้อนลูกรังเราศึกษาการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติตามกาลเวลาของก้อนหินก้อนลูกรังเนี่ยถ้าเราหยิบมาดูเราจะเห็นลักษณะคล้ายๆนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเลยอยากชวนให้ดูอยากชวนพิจารณาว่า เอ๊ะแบบนี้ น่าสนใจแบบนี้คือความเหี่ยวย่นคือผิวพระที่ผ่านกาลเวลา เนี่ยครับธรรมชาติแบบนี้กับธรรมชาติก้อนหินก้อนลูกรังที่อายุมากๆเนี่ยเขาเหมือนกัน นะครับเขาเหมือนกันอย่างมีนัยยะเลยว่าทำไมถึงคล้ายกันทำไมถึงใกล้เคียงกัน การเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระลักษณะเดียวกันเห็นไหมครับเห็นสีเข้มสีอ่อนสีที่เขากระจายตัว มีภายใต้ผิวพระที่มีเหมือนกับก้อนเหลืองๆก้อน ขาวๆขุ่นๆอยู่ภายในอีกเห็นไหมครับ เห็นสี ส้มแกนน้ำตาลที่จะเข้มๆแล้วกระจายตัวซึมเข้าไปที่ผิวพระคือไม่รู้ว่าท่านอื่นมองยังไงนะครับแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมมองว่า แบบนี้คือธรรมชาติที่ผ่านกาลเวลาเพราะว่าผมเปรียบเทียบผมเทียบเคียงกับก้อนหินก้อนลูกรังเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนิดนึงนะครับ โอ้ดูข้างหลังสิครับเรื่องของร่องรอยความเหี่ยวย่นร่องรอยเหนอะหนะ เห็นเม็ดแร่ ดูความเหี่ยวย่นที่ผิวพระนี่สิครับโอ้โหสวยงาม คือขยายมาให้เห็นแบบนี้เหมือนกับก้อนหินก้อนลูกรังมากๆเลยครับ คือถ้าเอามาเทียบกันเนี่ยเหมือนก้อนหินก้อนลูกรังตามธรรมชาติ ไม่เหมือนกับพระเครื่องที่ผ่านการกดพิมพ์ผ่านการเผามา เนี่ยครับถ้าไม่เก่าทำไมธรรมชาติที่ผิวพระเขาเหมือนกัน แล้วถ้าเราหยิบพระใหม่ๆ มาขยายดูมาส่องดูมาเทียบเคียงกันเราไม่เห็นแบบนี้ เราไม่เห็นสีเข้มสีอ่อนภายใต้ผิวพระข้างในอีกทีนึงในผิวในเนื้อมีเข้มมีอ่อนให้เราเห็นไม่มีร่องรอยความเหี่ยวย่น ไม่มีร่องรอยเหนอะหนะแบบนี้ เนี่ยครับโอ้โห สำหรับคนชอบดูผ่านกล้องกำลังขยายสูงมันสะดวกสบาย เนี่ยครับขยายจัดๆไม่ต้องหยีตาดูเลย เห็นรายละเอียดครบถ้วนเลยฮะดูสีเข้มสีอ่อนที่เขากระจายตัวดูเม็ดแร่ที่ฝังอยู่ตามผิวพระแบบนี้ โอ้โหสวยงาม คือใครที่มีครับอยากแนะนำเหลือเกินว่าหากล้องกำลังขยายสูงมาดูมาเทียบเคียง นะครับวันนี้มีข้อมูลแบบนี้มีพระแบบนี้ก็เลยมาชวนดูพระเป็นเพื่อนกันในยุคโควิดแบบนี้ครับคือชอบไม่ชอบมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปมาแบ่งปันมาชวนดูพระเป็นเพื่อนกัน แล้วก็นำเสนอมุมมองนำเสนอวิธีคิดของผมนะครับซึ่งสะสมพระในอีกลักษณะหนึ่งในอีกมุมมองหนึ่งคือตำหนิจุดตายเนี่ยก็ดูเบื้องต้นเพียงแต่ว่าผมเองนี่ก็หาความสมเหตุสมผลแล้วก็พยายามจะ เทียบเคียงกับ ธรรมชาตินะครับแล้วก็มานำเสนอมาพูดคุยกัน วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีพระรอดได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ